สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะซองผลการสอบ TOEIC ปี 2021 ไปสอบมาวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้ 10 กว่าเดือนกุมภานะครับ เพิ่งได้มาเลยนี่ จะมาแกะแล้วก็ดูพร้อมกันลุ้น เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือที่อยากได้ 550 คะแนนนะครับ ผมเป็นไปสอบเริ่มต้นเนี่ยที่ตั้งใจสอบนี่คือพื้นฐานน้อยมาก ใช้เวลาติวเรียนอ่านหนังสือ 4 เดือนนะครับผม ออกมาแล้วฮะ ดูซิว่าความตั้งใจ 4 เดือนเป็นยังไง เฟลไหม ค่าสอบ 1,650 บาท มาแล้วครับผม หน้าครับผมเองครับ นพวิทย์เลิศเจริญพงษา 550 หรือเปล่าฮัลโหลอ๋อ นี่ไง สอบวันที่ 10เฮ้ย ตื่นเต้น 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 เฮ้ย 300 บวก 250ไหม 625 ว้าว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 โอ้โห เฮ้ย หุย เยอะว่ะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะฮะ เฮ้ย part ฟัง 340 part อ่าน 285 รวมเป็น 625 โอ้ my god ไว้ว่างๆผมจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะว่าทำยังไงให้ได้ 625อุ้ยได้เยอะมากนะครับ เทคนิคอะไร trick and tip นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ครอบครัวที่ให้กำลังใจด้วยที่ผ่านมานะครับ ผมตั้งใจมากกว่าจะได้มาเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย ฮัลโหลโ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 ลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นคลิปเปิดคะแนนนะครับ ที่ผมไปสอบ TOEIC มาครับ ก็นี่นะครับ ตามนี้นะครับ 625 คะแนน วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับ ที่ผม ตั้งเป้ายังไง 550 แต่ว่าสอบได้เกินเป้าไปนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะสอบหรือว่าอนาคตที่วางแผนจะสอบนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ แต่ว่าผมจะแบ่ง เทคนิคของผมเนี่ยเป็น 2 ด้านใหญ่ๆนะครับ ด้านแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับพวก เป็น mindset จิตใจหรือว่าเป็นแบบทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ บางคนเนี่ยจะเอาแต่ความรู้อย่างเดียว จะเอาแต่เทคนิค จะทำยังไงให้สอบผ่าน เอาความรู้อย่างเดียว ซึ่งสมองเราเนี่ย คือง่ายๆ การที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามเนี่ย สมองไม่ได้ช่วยอย่างเดียวนะครับ สภาพจิตใจ ทัศนคติเนี่ยช่วยด้วย ส่วนประเภทที่2เนี่ย ผมจะแบ่งเป็นการเทคนิคในการ ทำข้อสอบหรือว่าเรียนหรือติวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเริ่มกันข้อที่1นะครับ ผมเริ่ม ให้ความสำคัญอันดับ1นะครับ ก็คือ mindset ในการสอบนะครับ คือเราต้องมีทัศนคติที่ดีต่อข้อสอบแล้วก็ อะไรก็ตามไม่ว่าจะ TOEIC กพ.หรือว่าสอบเข้าข้าราชการนะครับ ต้องมี mindset ที่ดีนะครับ บางคนยกตัวอย่างนึกภาพไม่ออกก็คือ บางคนนึกแบบว่าไม่เข้าใจว่าคนทัศนคติไม่ดีเป็นยังไงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า ก็จะบ่นแบบเวลาเจอข้อสอบยากเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยทำไมต้องยากขนาดนี้ ถึงเวลาไปทำงานจริงเราก็ไม่ได้ใช้แบบนี้ทำไมเราต้องสอบอย่างนี้ด้วยวะอะไรเงี้ย คือติวไปบ่นไปในหัวนะครับ เนี่ยอันนี้คือการเริ่มต้นที่ไม่ดีนะครับ การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยต้องมี mindset ที่ดีก่อนแล้ว อย่างอื่นที่ตามมาเนี่ยก็จะดีตามไปนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อที่2นะครับ ข้อที่2เนี่ย ก็คือต้องตั้งเป้าหมายนะครับ อย่างเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือ 550 คะแนนใช่ไหมครับ การตั้งเป้าหมายเนี่ยทำให้เราสามารถรู้ทิศทางว่าเราจะเดินไปทางไหน อย่างเช่น เรากำลังจะเดินทางไปที่ใดที่หนึ่ง แต่เราไม่มีเป้าหมายเราก็เดินมั่วเลย เราไม่รู้จะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าใช่ไหมครับ มันมีประโยชน์ยังไงก็คือมันมีประโยชน์ต่อทางด้านจิตใจเรา ก็คือเราสามารถมุ่งเป้าไว้ได้ไปตรงที่เราตั้งเป้าไว้ แล้วก็มีประโยชน์ต่อการฝึกทำข้อสอบด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอน ข้อท้ายๆนะครับ ว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยดียังไงนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่3นะครับ ข้อที่3เนี่ยเมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเราต้องคิดว่าเราต้องทำให้ได้ ข้อนี้ก็ยังอยู่ในประเภทเกี่ยวกับ จิตใจเรานะครับ mindset เรานะครับ คือตั้งแล้ว ไม่ใช่ว่าตั้งลอยๆ ต้องทำให้ได้นะครับ เพิ่มเหมือนกับว่าเพิ่มการเรียนรู้ของเราไปในชีวิตประจำวันนะครับ การเรียนรู้ การเรียน การ ทำข้อสอบ การอ่านต่างๆเนี่ย เพิ่มเข้าไปใน schedule ในชีวิตเราเลยนะครับ แบบว่าก่อนนอนต้องทำอะไร หลังจากที่ทำงานอาบน้ำเสร็จเราต้องมาอ่านหนังสือกี่ชั่วโมงแบบนี้ครับ ตั้งเป้าแล้วทำให้ได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นข้อที่ 4 นะครับ เป็นเริ่มเกี่ยวกับการติวการอะไรละ ข้อนี้ก็คือการเลือกครูนะครับ การเลือกอาจารย์เรา ผมมองว่าการที่เราไม่ถนัด ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลย พื้นฐานน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ยากนะครับ ผม เป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องหาครูที่สามารถสอนผมได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าการที่เราจะเลือกเรียนกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เราต้องเลือกให้ดี เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยครับ ครูที่สอน TOEIC อ่ะมีเยอะมาก เป็นหลายสิบคนเลย แล้วราคาก็ไม่แพงนะครับ 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท แต่ว่าสามารถทำให้การงานเราเนี่ยเพิ่มได้ เขาเรียกว่าเพิ่ม skill ได้ แล้วก็ สามารถเปลี่ยนงานไปที่งานที่เราต้องการได้นะครับ ก็คือการเลือกเนี่ย ผมมองว่าการที่เราจะติวภาษาอังกฤษเพื่อไปสอบหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ ผมว่า ผมใช้เวลาติวเนี่ย 3-4 เดือนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่กับคนคนนี้อาจารย์คนนี้ไปถึง 3-4 เดือน 5 เดือน หรือบางคนอาจจะนานกว่าผมก็ได้นะ คือเราต้องอยู่ด้วยกันนาน เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกอันดับแรกนะครับ ต้องเลือกอาจารย์ที่ถูกจริตกับเราก่อน ถูกจริตคือยังไง ลองเข้าไปดูคลิปตัวอย่างที่เขาสอนก่อน แบบสอนฟรีอะครับ ใน YouTube เนี่ย อาจารย์เนี่ยเขาจะสอนฟรีให้ก่อนสัก 4-5 คลิปอะไรเงี้ยครับ เราเข้าไปดูก่อนว่าคนคนนี้เราสามารถเรียนกับคนประเภทแบบนี้ ได้นานไหม บางคนอาจจะเราดูแล้วทำไมเรารำคาญคนนี้จัง เราก็ตัดไปนะครับ แต่เราชอบคนนี้ เงี้ยครับ เราก็เลือกกับคนนี้ แล้วก็อีกก่อนที่เราจะตัดสินใจ สมัครคอร์สของอาจารย์คนใดคนหนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้ลองแชทกับคุยกับเขาเยอะๆก่อน ลองถามเขาเยอะๆดูว่า เฮ้ย วิธีการตอบของเขาเนี่ยถูกใจเราไหม มันมีผลนะครับ คือ การคุยธรรมดาเนี่ย ก็รู้แล้วว่าคนคนนี้เวลาเราสงสัยอะไรนะครับ เขาสามารถตอบคำถามเราได้ดีหรือเปล่า บางคนเขาไม่ชอบตอบคำถามเนี่ย แต่เราเป็นคนชอบถามใช่ไหม เขาก็จะรำคาญเราอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าคุณเป็นคนไม่ชอบถาม คุณก็ต้องเลือก อาจารย์ของคุณให้เหมาะกับตัวคุณด้วยนะครับ แล้วการเรียนของคุณเนี่ยก็จะ ลื่นไหลนะครับ ก็คือเหมาะสมกันทั้งครูแล้วก็นักเรียนนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรอะนิสัยคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจดครับ เมื่อเราเลือกอาจารย์ได้แล้ว เรียนไปแล้วเนี่ย เราอย่าฟังอย่างเดียวนะครับ ให้เราทำความเข้าใจและที่สำคัญก็คือเราต้องจดเองด้วย คือบางอาจารย์เนี่ยเขาจะมีสมุดมาให้ มีหนังสือมาให้ แล้วเราฟังฟังฟังแต่เราลืมไปว่าเราไม่ได้จดคราวนี้เราฟังอ่ะเราเข้าใจทุกคนอยู่แล้วเหมือนเราฟังในห้องเรียนนะครับแต่ที่ผมแนะนำเนี่ย ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเราควรจะจด เองด้วยนะครับเป็นความเข้าใจของเราเองก็คือ ตอนระหว่างที่เราเรียนอ่ะเราหากระดาษเปล่ามาแผ่นหนึ่งเลยแล้วเราจดไปเลยอันไหนที่เราคิดว่าสำคัญหรือไม่ต้องสำคัญมากครับแค่แบบว่ามันเป็นประเด็นอ่ะให้เราจำอ่ะเราจดไปก่อนไม่ต้องสวยงามไม่ต้องเรียงสวยงามนะครับจดไปก่อนเลย มั่วๆไปก่อน แล้วพอเราเรียน จบแล้ว แบบ end class นะครับเราค่อยมาสรุปจากใบที่เราจดมั่วๆเนี่ยอีกรอบหนึ่งเรียงให้สวยงามอีกรอบหนึ่งให้เป็นประเภทนะครับ การจดเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยจำภาพที่เราจดในกระดาษได้อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นกระดาษของผมที่ผมจด นี่นะครับ ผมก็จะจดมั่วๆอย่างนี้เลยไม่ต้องในหนังสือของอาจารย์เราก็ได้นะครับ แล้วพอเราไปสอบจริงนะครับภาพเหล่านี้ที่เราจด แล้วเราแบบติวไปด้วยจดไปด้วยทำข้อสอบไปด้วยเราดูใบที่เราเลคเชอร์ไปด้วยเนี่ย มันจะจำอยู่ในหัวเราเองนะครับถ้าเราดูแค่อ่าน หนังสือของอาจารย์นะครับมันไม่ช่วยให้เราจำได้นะครับ การจดเนี่ยมันจะฝังเข้าไปในหัวในภาพจำเราเลยนะครับแล้วเราก็หลังๆเราก็ไม่ต้องมาดูเลคเชอร์นี่แหละแรกๆอาจจะต้องดูแบบทำข้อสอบไปดูไปก่อนก็ได้นะครับแต่หลังๆมันอยู่ในหัวเราเลยเพราะว่าเราเป็นคนจดเองนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับการจดผมแนะนำว่าทุกคนควรจะจดนะครับ โอเคข้อต่อไปเป็นข้อที่6นะครับก็คือผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยฝึกฟังฝึกอ่านฝึกทำข้อสอบเยอะๆเลยนะครับผมใช้เวลาทั้งหมด4เดือนผมก็ ทำทุกครั้งที่ว่างนะครับฟังตลอดอ่าน บ่อยมากนะครับคือการฝึกฟังเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยชินหูชินภาษานะครับผมแนะนำว่าการฟังเนี่ยควรฟังทุกวันเลย เช้า ก่อนไปทำงานอย่างเงี้ยฟังสัก 2-3 นาทีนะครับเปิดคลิปอะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ผมแนะนำนะถ้าจะให้ดีต้องเป็นคลิป ที่เขาพูดในข้อสอบ TOEIC นะครับเสียงสำเนียงมันจะได้เหมือนกันนะครับสำเนียงเราจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็ ฝึกการอ่านทำข้อสอบเยอะๆนะครับเพราะว่า มันมีข้อดีก็คือมันจะทำให้เรารู้จังหวะของข้อสอบนะครับว่าข้อไหนจะถามอะไร ในช้อยเนี่ยให้คำตอบอะไรเรามานะครับแล้วอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือมันทำให้เราอ่านได้เร็วขึ้นด้วย อ่านเฉพาะข้อสอบของ TOEIC ก็ได้นะครับไม่ต้องไปอ่านเรื่องไร้สาระครับ ก็คือก่อนเวลาสอบเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราทุ่มเทเต็มที่นะครับอ่านเฉพาะ TOEIC ฟัง TOEIC นะครับแล้วมันจะทำให้เราพัฒนา เรื่องการสอบ TOEIC ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปเป็นข้อ 7 นะครับ ก็คือ โอ้ย เสียงมอไซค์เนาะ ช่างมัน โอเค คือผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูการติวบ่อยๆนะครับ บางเรื่องเนี่ยเราฟังรอบเดียวเราเข้าใจ เราคิดว่าเราเข้าใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะลืมในส่วนบางส่วนของหัวข้อนั้นๆไปนะครับ ให้ย้อนกลับไปทบทวนนะครับ เวลาที่เราฝึกทำข้อสอบเนาะ ฝึกทำข้อสอบแล้วเราแบบสงสัยว่าเฮ้ยข้อนี้มันใช้เทคนิคไหนนะ มันอยู่ในหัวข้อไหนนะ ให้เราย้อนกลับไปดูได้นะครับ อย่าเป็นคนขี้เกียจนะครับ ในช่วงระยะเวลาก่อนสอบเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เป็นคนขยันมากกว่าเดิม 2-3 เท่าเลยนะครับ ก็คือทบทวนบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะจำมันได้นะครับ โอเค อีกข้อนึงนะครับ ผมแนะนำหลังจากที่เราทบทวนจนแบบเราโอเคแล้ว ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำข้อสอบจริงด้วยนะครับ ก็คือ ให้เราปริ้น ข้อสอบ TOEIC จริงๆอ่ะที่เขาอัปโหลดกันแจกกันในเว็บหรือในกลุ่มอะไรก็ได้ครับ หรือใน YouTube มีเยอะแยะ คุณ search เลย TOEIC 2021 นะครับ มีขึ้นเพียบ แล้วก็ให้เราปริ้นกระดาษคำตอบที่เป็นกระดาษฝน เดี๋ยวนะ ผมหาก่อนมีไหม หาไม่เจอนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนข้อสอบ TOEIC จริงๆอะครับ ก็คือเป็นกลมๆกลมๆเหมือนที่เราทำในห้องสอบเลย ให้เราปริ้นอันนั้นออกมานะครับ 4-5 ใบเลย เพราะเราต้องทำอีกเยอะนะครับ ก็คือให้เราลองทำจากข้อสอบจริงเลย แล้วก็ฝนจริงๆ เพราะว่าการฝนจริงๆกับกากบาทเนี่ยมันใช้เวลาต่างกันนะครับ การฝนเนี่ยมันใช้เวลาเนี่ย ประมาณ 2 ถึง 3 ถึง 5 วิเลยก็ได้บางคนนะครับ แต่กากบาทมันปุ๊บทีเดียวปุ๊บทีเดียวถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยการทำฝึกข้อสอบจริงเนี่ย <laughs> มันจะทำให้เราเนี่ยเวลาพอเราไปสอบ จริงๆ วันที่เราสอบจริงอ่ะมันจะคล้ายกันมาก มันจะทำให้เราไม่โลกนะครับ มันเหมือนสถานการณ์จริงนะครับ แล้วก็การปริ้นข้อสอบจริงๆออกมาทำเนี่ยมันทำให้ มันต่างกับการที่เราติว เพราะว่าการที่เราติวเนี่ยบางอาจารย์เนี่ยเขาจะเป็นจัดข้อสอบมาเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันหมดเลยเรียงกัน10ข้อ มันก็จะง่ายนะครับ แต่ข้อสอบจริงเนี่ยมันจะสลับเรื่องกัน นะครับ การที่เราทำข้อสอบจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราฝึกเหมือนทำในห้องสอบจริงๆ มันทำให้ผมรู้เลยว่าการที่ผมฝึกทำข้อสอบจริงเนี่ย ผมก่อนไปสอบเนี่ยผมทำข้อสอบ จริงๆเนี่ยประมาณ 7-8 ชุดเลยนะ มันทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยการที่เราฝึกทำข้อสอบจริงเนี่ยมันดีอย่างนี้ ก็คือพอเราไปสอบจริงอ่ะเราไม่ตื่นเต้นเลย เพราะเรารู้ว่ามันจะเป็นยังไงในห้องสอบนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ที่ การฝึกทำข้อสอบจริงเนี่ยก็คือเราจะรู้คือใน TOEIC อะครับมันจะมีประมาณ 7-8 หัวข้อใช่ไหมครับ เราจะรู้ว่า แต่ละหัวข้อเนี่ยเราถนัดหัวข้อไหนนะครับ เวลาเราตรวจข้อสอบเนาะทำเสร็จแล้วเราต้องตรวจด้วยเนาะก็คือเราจะรู้ว่า ข้อนี้เต็ม 10 เราได้เท่าไหร่หัวข้อนี้เต็ม 10 ได้เท่าไหร่หัวข้อนี้เต็ม 30 เราได้กี่ข้อ หัวข้อนี้ 15 ข้อเราได้กี่ข้อนะครับ เราจะรู้โดยอัตโนมัติเลยตอนเราตรวจข้อสอบอะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราถนัดเรื่องนี้นะ จริงๆแล้วเราด้อยหัวข้อนี้นะ เพราะนั้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถกลับไปทบทวนเรื่องที่เราด้อยได้นะครับ อย่างผมเนี่ยด้อยเรื่อง การอ่านข้อความยาวๆเนี่ยผมก็จะไปกลับไปฝึกเยอะๆไอ้อันไหนที่ผมเก่งแล้วเนี่ย ผมก็จะ ทบทวนน้อยหน่อยนะครับ เพื่อเสริมจุดด้อยของตัวเราเองนะครับผม นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปสอบจริงแล้วนะ อันนี้ผมพูดตอนไปสอบจริงแล้วนะ ก็คือเราจะเน้นได้ สมมุติว่าเรารู้ว่าเราเก่งหัวข้อไหนครับเราเน้นหมายถึงว่าเรารีบทำข้อนั้น ให้มันทันเวลานะครับ แต่ถ้าเราไม่ถนัดข้อไหนแบบ เราฝึกยังไงเราก็ไม่เก่งขึ้นสักทีหัวข้อเนี้ยนะครับ เราก็ข้ามมันไปได้ เวลาเราไปสอบจริงนะครับ มันทำให้เราแบบ เน้นที่จะทำหัวข้อนั้นๆได้นะครับ แบบนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ อันนี้คือประโยชน์มากๆเลยในการทำข้อสอบจริงๆนะครับ แนะนำว่าให้ทำเยอะๆด้วยหลายๆชุดนะครับ ผมทำประมาณ 7-8 ชุดในระยะเวลา 3-4 เดือนนะครับ แต่ผมมาทำช่วง 2 เดือนหลังนะ ทำหลังจากเลิกงานแล้วอะไรเงี้ย ก่อนนอนก็มาทำนะครับ ใช้เวลาแบบก่อนนอนทำแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ฝึกทำเยอะๆนะครับ โอเค ใกล้จะถึงข้อสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คือข้อที่ 9 นะครับ เป็นการตรวจข้อสอบ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือต่อจากข้อที่แล้ว ก็คือพอเราทำข้อสอบจริงแล้วเนี่ย ก็คือเราเอาข้อสอบจริงที่เราไอเนี่ย ที่เราทำเสร็จเนี่ยมาตรวจด้วย เราจะได้รู้ผลของตัวเราเองนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ย ผิดยังไง คือเวลาเราตรวจปุ๊บ เราเจอข้อผิดใช่ไหม เรารีบหาเลยนะครับว่า เหตุผลที่เราตอบผิดคืออะไร ถ้าเราผิดมันมีประมาณ 4 อย่างที่เราจะผิดนะ เท่าที่ผมสรุปของตัวเองนะ ผิด 1 ก็คือผิดเพราะไม่เข้าใจโจทย์ ไม่เข้าใจช้อย แบบนี้เราต้องฝึกทำเยอะๆ ฝึกอ่านเยอะๆนะครับ แล้วหลังๆเราจะเข้าใจเองนะครับ ส่วนที่ 2 ข้อ 2 นะครับ ก็คือผิด เพราะลืมที่ติวมา อันนี้เราต้องกลับไปทบทวนใหม่นะครับ กลับไปทบทวนเรียนรู้ใหม่ครับ หรือไม่ก็ถ้าอาจารย์เป็นคนแบบ friendly เราก็ทักไปถามอาจารย์ก็ได้ว่าเอ้ยทำไมข้อนี้ถึงตอบข้อนี้นะครับ เราคิดแบบนี้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นอาจารย์ที่เขาอธิบายดีเขาจะอธิบายให้เราเลยนะครับ ต่อไปผิดเพราะโจทย์หลอก มันมีนะครับใน TOEIC มันจะมีโจทย์ที่มันสับหลอกเรา อันนี้ก็ช่วยไม่ได้อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ ต้องทำเยอะๆนะครับ ผิดเพราะไม่รู้เรื่องจริงๆ แบบ <laughs> มั่ว ผิดเพราะมั่ว เอาง่ายๆ อันนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ อาจจะหาบางอาจารย์นะครับ ผมแนะนำนะครับ บางอาจารย์เขาอาจจะไม่ได้อธิบายครอบคลุมมาก เราก็ไปหา Google ในเอาเองนะครับ บางเรื่องผมก็หาใน Google เอาเองนะครับ เพราะว่า มันบางอันมันลึกซึ้งเกินไป เราก็แถมของแบบขวนขวายเอาเองด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอเค ต่อไปเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคก่อนนอนของผมนะครับ ผมจะ เมื่อก่อนเนี่ย ผมจะชอบฟังพวกพอดแคสต์ พวกวิดีโอ YouTube อะไรเงี้ย ที่เป็นภาษาไทยก่อนนอนนะครับ แบบว่ากล่อมเอาง่ายๆกล่อมนอน คราวนี้พอช่วงที่ผมติว TOEIC นะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษนะครับ หรือไม่ก็ฟังข้อสอบ TOEIC ก็ได้ ก่อนนอนนะครับ ให้สำเนียงเนี่ยมันเข้าหู ไม่ใช่แค่ก่อนนอนนะ ตอนเช้าก่อนไปทำงานระหว่างขับรถอะไรเงี้ย ผมก็เปิดฟังนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์มาเย้วนะครับ ผมเปิดฟัง ช่วงก่อนไปทำงานนะครับ ให้สำเนียง แบบแม่งเข้าหูเราอะตลอดเวลานะครับ มันแค่ช่วงก่อนสอบนะครับ คือเราเปิดฟังก่อนนอนก่อนไปทำงานเงี้ยครับ สัก 5 นาที 10 นาที ยิ่งคนที่แบบว่าขับรถนานๆยิ่งได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฟังภาษาอังกฤษเยอะขึ้นนะครับ อันเนี้ยมันช่วยได้มากเลยในห้องสอบนะครับ ต่อไปเป็น เมื่อเราเตรียมพร้อมที่จะสอบแล้วสมัครสอบแล้วนะครับ ก่อนสอบ 1 วันนะครับ เป็นช่วงเวลาที่บางคนเนี่ย โฟกัสมันเป็นพิเศษ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมแนะนำว่าก่อนสอบ 1 วัน ผมแนะนำว่าไม่ต้องติวแล้วนะครับ ถ้าเราอัดมาเต็มที่แล้วแบบตั้งใจมาเต็มที่สมมติผมเนี่ย4 เดือนแล้ว วันสุดท้ายผมไม่ติวแล้ว ไม่ทำอะไรเลย ผมอยากให้สมองผมเนี่ยมันผ่อนคลายปลอดโปร่งบ้างนะครับ คือเราติวมาเป็นระยะเวลา 4 เดือนแล้วอะเราไม่ต้องมาอัดชั่วโมงสุดท้ายนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เราปล่อยใจให้สบายนะครับ วันนั้นนะผมนั่งสมาธิก่อนนอน สมองผมได้พักผ่อนนะครับ แล้วสมองผมปลอดโปร่ง ไอ้ที่ติวมาผมก็จำได้หมด คือไม่มาอัดแบบแน่นๆนาทีสุดท้ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก่อนเข้าห้องสอบด้วย บางคนคิดว่าการที่เราอ่านก่อนเข้าห้องสอบเนี่ย เราจะจำอันนั้นได้เป็นพิเศษ จริงๆแล้วไม่นะครับ มันจะทำให้เราสมาธิเสีย เราจะลืมทุกอย่างไปเลย นะครับ ผมแนะนำว่าก่อนเข้าห้องสอบก็ให้ทำใจสบายๆนะครับ ถ้านั่งสมาธิได้ยิ่งดีนะครับ คือให้เราแบบสมองมันโล่งไปแล้ว ไอ้ที่เราติวมาทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวมันจะกลับมาเอง เพราะว่าเราอัดมาแน่นมากแล้วภายในระยะเวลานะครับ ไม่ต้องมาอัดชั่วโมงสุดท้ายนะครับ มันทำให้เราฟุ้งซ่าน ทำให้เราตื่นเต้นนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็สอบผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อสุดท้ายกันนะครับ โอเค ข้อสุดท้ายก็คือเมื่อเราไปสอบจริงนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะเราอัดมาแน่นเต็มที่แล้ว อย่างผม 4 เดือนผมก็อัดมาแน่นเต็มที่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีอะไรเสียหายนะครับ ทำตามที่เรา เรียนมาฝึกมานะครับ เพราะว่าเราฝึกมาเหมือนในทำข้อสอบเลย ระหว่างนั้นอ่ะ ตอนที่เราฝึกทำข้อสอบจริงอ่ะ เราจะรู้เนาะว่าเราจะได้ ตอนที่เราฝึกอ่ะเราจะได้กี่คะแนน อย่างผมเนี่ย ผมตั้งไว้ 550 คะแนนใช่ไหม เต็ม 990 มันก็คือครึ่งหนึ่ง ตอนที่ผมฝึกทำที่บ้านเนี่ย ผมก็ได้ประมาณ มันจะมี100ข้อใช่ไหม ผมก็ตีไปข้อละ1คะแนนใช่ไหมครับ ผมก็ได้ประมาณ 60 ข้อ 50 ข้ออยู่เฉลี่ยเราเนี่ยราวๆนี้นะครับ ผมก็คิดว่า มันก็พอเราไปทำข้อสอบจริงอ่ะ มันก็คงได้ผ่านประมาณ 550 นั่นแหละ เพราะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปตื่นเต้นมัน ทำสมาธิให้ดีนะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งช่วงอาทิตย์2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย การที่เราติวอาจารย์คนเดียวเนี่ยครับ เขาอาจจะมีเทคนิค อุ้ย รถกับข้าวมาว่ะ ตัดคลิปแป๊บ โอเค ไปละ ก็อย่างนี้ฮะ ผมแนะนำว่าช่วงอาทิตย์2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูคลิป ของอาจารย์คนอื่นนิดๆหน่อยๆ เป็นเทคนิคเสริมนะครับของผม อย่างผมเรียนอาจารย์ ครูอุ๋งอิงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็คือผมไม่ได้โฆษณาให้นะ แต่ผมเรียนของครูอุ๋งอิง เพราะผมถูกจริตกับเขา นะครับ แต่ว่าช่วงอาทิตย์2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมได้เทคนิคแต่ ของครูคนเดียว ผมก็เลยลองไปเรียนฟรีกับ คนครูใน YouTube ท่านอื่นนะครับ อย่างเช่นครูดิว หรือครู ใครไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว อีก 3-4 คน ผมก็ไปดูแบบ ก่อนนอนอ่ะ เขาจะมีเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เอาข้อดีข้อเด่นของแต่ละคนอ่ะมา อย่างเช่นครูดิวเขาจะร้องเพลงใช่ไหม เป็นแบบ คล้ายๆกลอนนะครับ ทำให้เราจำง่ายยิ่งขึ้น เราเอาเทคนิคของแต่ละคนอ่ะมารวมกันเป็นเทคนิคของเราตัวคนเดียวเนี่ย มันจะทำให้เราจำ ง่ายขึ้นเก่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ แล้วผมก็ทำได้จริงๆนะครับ ผมทำอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยประมาณ 11-12 ข้อนะครับ ซึ่งไม่มีใครบอกผมนะ ผมก็ทำประมาณเนี้ยมา ผมก็ทำได้เกินเป้าจริงๆ จากผมที่ผมตั้งเป้าไว้ 550 คะแนนนะครับ ผมก็ได้ 625 นะครับ หลังจากนี้ผมจะเอาไปทำคะแนนอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า อยากให้ช่องนี้เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของผมนะครับ ฝากกด Subscribe ถ้าให้ดีกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกนะครับ อยากให้แชร์อะไร ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอ้ มาใช้มาอีกแล้วสำหรับวันนี้ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ปู๊